สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันใน If On A Winter Night Four Travelers นะครับ ตัวเกมก็เป็นเกมที่น่าสนใจ ผมไม่รู้ผมจะสรุปเรื่องราวย่อๆให้ทุกคนเข้าใจยังไง เพราะหน้าโหลดเกมมันก็ไม่เขียนนะครับ มันมีตัวอย่างเกมให้ดูนิดหน่อย แล้วก็มีคำที่บอกให้เราพอเข้าใจสถานการณ์นิดๆนะครับ ตัวเกมพูดถึงคน สี่ คนที่ไม่เกี่ยวข้องกันอยู่คนละที่แต่ไปมานะครับ คน สี่ คนเนี่ยต้องมาอยู่บนขบวนรถไฟขบวนนี้ โดยที่ต่างคนก็ไม่รู้ว่าตัวเองมาได้ยังไง และทำไมพวกเขาถึงอยู่ในปาร์ตี้คนใส่หน้ากากนะครับ ตัวเกมเป็นเกม ทู ดี Pixelate นะครับ แล้วก็เป็นเกมเน้นการเล่าเนื้อเรื่อง เอาตามตรงผมไม่รู้เรื่องราวคืออะไร แต่เท่าที่ดูเรื่องของตัวอย่างมาเนี่ย ตัวเกมน่าจะนำเสนอเรื่องราวของความแอบหลอน ความแอบน่ากลัว ความแอบ horror นิดๆ และก็มีกลิ่นอายบางอย่างที่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรปะกด New Game กันนะครับ ปี หนึ่งเก้าสองเก้า เดือนกุมภาพันธ์ สักที่ในเอเชียกลางนะครับ ก็รถไฟที่มีหิมะในเอเชียกลาง เอเชียกลางหิมะตกเหรอ ตกปะ ผมก็ไม่รู้นะครับ ที่แน่น่าจะเป็นรถจักรไอน้ำมั้งครับ ถ่านถ่านหินป่ะ เริ่มต้นที่จุดนี้นะครับ อ้าวพ่อหนุ่ม เฮ้ย ทุกอย่างโอเคไหมพ่อหนุ่ม ทำไมเธอดูไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เลย นี่เธอไม่สนุกเหรอ โอ้ใช่ครับใช่ครับ เออผมผมรู้สึกดีมากเลยปาร์ตี้นี้สุดยอดมาก ที่นี่น่ะเครื่องตกแต่งดูดีมาก ชุดที่ทุกคนใส่ก็สวยงาม แถมดนตรีก็มีแต่ความปราณีตไพเราะ โอ้แย่จังเลยนะ นี่ผมลืมมารยาทผมไปได้ยังไง ผมมีชื่อว่าเลลา ผมคาโลครับ ยินดีที่รู้จักคุณนะครับ เฮ้พ่อหนุ่ม นี่เธอเป็นไรเหรอ ฉันบอกได้เลยว่าตอนเนี้ยเหมือนเธอจะคิดอะไรบางอย่างอยู่เลยอะเธอกำลังมองหาใครอยู่หรือเปล่าอ๋อไม่ครับ มันก็แค่ ผมไม่รู้ผมจะบอกยังไงดี มันอาจจะฟังดูแปลกๆ แต่ว่าผมจำไม่เห็นได้เลยอะว่าผมมาที่นี่ได้ยังไงฮ่านี่เธอหมายความว่ายังไงเนี่ย เธอต้องจำได้สิว่าเธอมาได้ยังไงกัน เอ่อ ก็จริงๆแล้วผมจำได้ว่าผมอยู่ที่โรงแรมในโรมอะครับ นั่นคือที่ผมจำได้ โรม โอ้ เป็นเมืองที่สวยงามน่าดูเลยนะ นั่นเธอไปพักร้อนที่นั่นเหรอ เออ พอดีผมจะไปที่นั่นเพื่อจะไปเจอกับคนรักผมอะครับ ผมกำลังรอให้เขามาหาผม เขาผู้ชายนะครับ แต่คนที่พูดก็น่าจะเป็นผู้ชายนี่นะ เอ๊ะ The Silent Room ห้องที่เงียบงัน อ่ากรุงโรมนี่มันสวยงามจริงๆเลยนะ ดีใจที่ได้กลับมาเจอกันอีก มันก็ยังคงงดงามตะการตา และก็ทรุดโทรมลงในเวลาเดียวกัน และแน่นอนว่าเสียงดังเหมือนอย่างเคยเออนั่นสินะ ถ้าเกิดฉันกลับไปทูรินคงจะขอไปนอนพักสักหน่อยละกัน ว่าแต่แพทริกบอกว่าเขาจะมาถึงกี่โมงนะ ฉันคิดว่าเขาน่าทิ้งเทเลแกรมไว้แถวๆนี้แหละ เทเลแกรมเหรอครับ อ้าอยู่นี่นี่เอง โอ้ยอดรักของฉัน ฉันนี่แทบจะขาดใจเพื่อจะได้เจอคุณ คุณไปเช็คอินที่โรงแรมแกรนด์โรมานะ ทุกอย่างฉันจัดเตรียมไว้หมดแล้ว แล้วเราจะได้เจอกันในตอนสายๆ รักนะ พี ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับว่าตัวเอกเป็นชายเป็นหญิงแล้วเรากำลังเจอกับชายหรือหญิงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเลยใช้คำแทนไม่ค่อยถูกอะครับอู้นี่เขาแบบอยากเจอฉันใจแทบขาดเลยเหรอ กับโอ้ นี่มันจะต้อง หนักหน่วงแน่ๆ อันบนไหมโอ้นี่เขาอยากเจอฉันใจแทบขาดเลยเหรอเนี่ย ฉันควรจะรีบไปส่องกระจกดูสภาพตัวเองในห้องน้ำนะ ดูว่าฉันเนี่ยพอดูได้หรือเปล่า และต้องไปเช็ค room service ด้วยว่าเขาเอาดอกไม้มาส่งตามที่ฉันสั่งไว้หรือยัง ทุกอย่างต้อง perfect โอเคครับ งงๆ แต่ก็ได้อยู่แล้วครับ ได้อยู่ได้อยู่ ตรงนี้เหมือนจะเจอลิ้นชักนะครับ ถุงเท้ากางเกงใน และก็เสื้อหลายตัว และนั่นก็เป็นโรเล็กซ์ที่แพทริกให้ฉัน ตอนที่เราเจอกันที่ปาร์ตี้แรก ฉันว่าเขาคงอยากให้ฉันใส่มันแน่เลย ว้าว มันดูสวยจัง เอาโอเคก็ไปที่ห้องน้ำก่อนแล้วกัน to bathroom โอ้ยทำไมนายเนี่ยมันหล่อหลายจริงๆ รอบเนี้ยมันต้องได้มันต้องโดนแล้วล่ะ แล้วถ้าเกิดเขาเป็นคนนั้นล่ะ เป็นคู่ชีวิตที่แท้จริง นึกภาพออกไหมนะ คงต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกแม่ แล้วก็ทุกเรื่องเลย คงต้องเอาเรื่องนี้บอกครอบครัวนะครับ เกี่ยวกับที่มีแฟนเป็นผู้ชายนะครับ ก็คงเป็นเรื่องใหญ่ในยุคนั้นนะครับ แต่ก็เชื่อว่าแม่น่าจะรับได้มั้งครับ ที่จุดนี้อ่าดูดีขึ้นเยอะ แล้วก็มีการ์ดแนบมาด้วยอย่างที่ขอไว้เลย ถึงคนของฉันเพียงหนึ่งเดียวโอเค เขาต้องชอบแน่นอน แล้วโทรศัพท์ก็ดังแล้วครับ นั่นโทรศัพท์ดังใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะนั่นประตูสิ น่าจะแพทริกแน่นอน ประตูจ้า สวัสดี Hello โอ้แพทริกนะครับ หัวทองไว้หนวดมาเลย คาโล แพทริก ดีใจที่ได้เจอจังเลย ดูเธอสิ นี่มันก็นานมากนะ ฉันคิดถึงเธอจังเลย ฉันก็เหมือนกัน ฉันดีใจจังเลยนะ ที่นายเดินทางมาถึงนี่ได้ปลอดภัย แล้วเป็นไง นายชอบที่นี่ไหมเออนี่นายหมายถึงห้องหรือว่าเมืองล่ะ ทั้งคู่ดูดีมากเลย ห้องนี้มันก็ดูแฟนซีน่าดูเลยใช่ไหมล่ะ ทุกอย่างมันดูแฟนซีมากเลยโดยเฉพาะภาพวาดตรงหัวเตียงอะนะ นักว่าคนนี้จะใส่จิตวิญญาณเข้าไปในภาพนี้น่าดูเลย โอ้ไหนดูซิขอฉันไปเห็นด้วยตาตัวเองหน่อย ทางนี้ใช่ไหม จัดไปนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้พระเจ้าโทษทีโทษที เอ๊ะคืออะไรอะครับสองคนนี้ วิงวิงมีกระพริบตาใส่ด้วย ว่าไง เออเราไม่คิดจะดื่มอะไรกันหน่อยเหรอ เราควรจะไปหาอะไรดื่มกันในบาร์แฟนซีที่อยู่ตรงหน้าห้องนะถ้านี่นายเอาจริงเหรอ นี่มันยังเช้าอยู่เลยนะ หรือว่าเอาสิดื่มเลยกัน ก็ไม่มีปัญหาครับกล้าชวนนะกล้าดีมาเลยดื่มเลย ฉันขอแบมบิโน่นะ มาลุยกันเลยดีกว่า ดีเยี่ยมชนกัน Cheers ปิง ไอ้นี่นายเห็นวิทยุไหมอ่ะ ได้ลองพยายามหาเพลงเล่นกับมันหรือยัง โอ้ฉันก็ไม่ได้ไรนะ แต่เกิดอยากเปิดเพลงก็ลองดูสิฉันไม่ติด เออใช่ไงก็แล้วแต่ดอกไม้นะฉันสั่งมาให้นายนะ โอ้ ดูดีจังเลย แล้วก็ลองดูใกล้ๆสิ มันมีการ์ดแนบไปด้วยนะ นี่ มอบให้เพื่อคนที่รักเพียงหนึ่งเดียวของฉัน ชาลีคาโล ฉันมีบางอย่างต้องบอกนายหน่อย อยากจะนั่งลงไหมเออฉันยืนได้มีปัญหาขอบใจ ฟังให้ดีนะคาโล ฉันทำแบบนี้ไม่ไหวแล้ว ฉันขอโทษด้วย ทำไมอ่ะ นายไม่ชอบฉันแล้วงั้นเหรอ กับพูดจริงดิ จะมาทิ้งฉันเนี่ยนะ ขอเหตุผลก่อนดีกว่าครับ เอาทำไมอ่ะ นายไม่ชอบฉันแล้วงั้นเหรอ ไม่เอาน่าคาโล นายก็รู้ว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้น ฉันชอบนายนะ แต่แบบว่ามันไม่ได้หมายถึงแบบนั้น คือฉัน นายก็รู้จักฉันนะนะว่าถึงเราจะชอบกันแต่ ฉันคงไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นน่ะหมายถึงเป็นคนสุดท้ายของชีวิตเหมือนที่คาโลรู้สึกนะครับนายทำให้ฉันคิดว่าเราทั้งคู่ต่างเกิดมาคู่กันซะอีกแล้วนายไปคิดแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยฮะก็อย่างในเทเลแกรมที่นายส่งมาไงฉันไม่เห็นจะรู้เลยว่านายพูดเรื่องอะไรอะไรเนี่ยอยู่ๆนายจะมาแกล้งโง่นะนะโอเคงั้นรอแป๊บฉันจะไปหยิบมาให้นายอ่านนะอ่าเต็มที่ไปเลยคาโล โดนเทว่ะเดิมทีอะครับคำที่ผมแปลว่าคนรักในช่วงแรกอะครับมันมีความหมายในเชิงชู้รักเหมือนกันนะครับแค่ผมไม่รู้มันหมายถึงอะไรแต่ถ้าเป็นชายชายเป็นไปได้ว่าแพทริกอาจจะมีเมียอยู่แล้วนี่ไงอยากเจอฉันใจแทบขาดเขียนเองแท้ๆให้ตายเถอะนะเนี่ยแหละหลักฐานว่าเขารักฉันนี่ฉันเลยเดี้ยงสาขนาดนี้ได้ยังไงอดใจไม่ไหวอย่าทิ้งฉันสินะนั่นคือสิ่งที่เขาพูดถึงอ่า get ละ เป็นคนส่งมาจริงหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับดาวตกของฉันแน่นอนสิสวยสดงดงามแล้วก็ผ่านไปจางหายลับฟ้านั่นคือทั้งหมดที่นายหมายถึงใช่ไหมเป็นแค่การผจญภัยบ้าๆของนายใช่ไหมล่ะมันไม่ใช่แบบนั้นคือผมไม่มีอะไรจะเถียงเลยจริงๆผมแค่ผิดไปเองผมขอโทษคาโลผิดไปเองคุณจะผิดไปเองได้ยังไงสิ่งเดียวที่ผิดจริงๆคือคุณเลือกที่จะหลบซ่อนความสัมพันธ์ของเราแต่สักวันหนึ่งทุกอย่างต้องดีขึ้นใช่สิต้องเป็นแบบนั้นคือฟังนะผมไม่ได้หวังให้คุณเข้าใจผมมาได้อ่านหัวข้อในข่าวคาโลมันมีหมอนะเขาสามารถช่วยเราได้นะเราสามารถให้เขาช่วยบำบัดได้เดี๋ยวฉันจะเอาเรื่องนี้บอกภรรยาของฉันแล้วเธอจะเข้าใจและก็สนับสนุนฉันเองเราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันฉันเชื่อว่าเราทั้งคู่จะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อจบเรื่องนี้แล้วและนายควรจะคิดเรื่องนี้เหมือนกันฉันได้อ่านหัวข้อนี้แล้วโรงพยาบาลที่อยู่ในทูรินน่ะเขาน่าสามารถรักษาเราได้คาโลพวกเขารักษานายได้จริงๆนะกลายเป็นว่าพวกเขามีความเชื่อว่าความเบี่ยงเบนทางเพศเนี่ยสามารถรักษาได้เป็นอาการที่เหมือนเป็นอาการป่วยใช่ไหมครับแพทริกก็รู้สึกขึ้นมาว่าไม่ใช่ความรักแต่กูแค่ป่วยเท่านั้นเองนะครับก็เลยเป็นแบบนั้นอ่า get ละแพทริกไม่ใช่สิต้องไม่ใช่แบบนี้ขอร้องล่ะหลังจากทุกเรื่องที่เราผ่านพ้นกันมาเนี่ยนะหลังจากช่วงเวลาทั้งหมดที่เราได้อยู่ร่วมกันป่วยเนี่ยนะนี่นายเกลียดตัวเองขนาดนั้นเลยหรือไงที่นายคิดว่าหมอจะสามารถรักษาความรู้สึกที่นายมีต่อฉันได้คาโลฉันไม่อาจจะรู้สึกอะไรกับนายได้เลยนะฉันมีภรรยาแล้วฉันมีลูกแล้วและฉันก็เป็นผู้ชายด้วยและนั่นคือสิ่งที่ผู้ชายอย่างเราทำกันอ่าโอเค อันล่างเนี่ยแบบเหมือนแบบพร้อมจะลุกไปต่อยหน้าผมตอบอันบนแล้วกันแพทริกฉันรู้ว่านายกลัวนะฉันรู้อนาคตตอนนี้อาจดูไม่ดีเท่าไหร่การยอมแพ้อาจเป็นเรื่องง่ายแต่เราไม่ต้องการรักษาอะไรทั้งนั้นนายก็รู้นั่นไม่ใช่ตัวตนแบบที่นายเป็นเฮ้ยช่างเถอะนะมันเริ่มจะเสียเวลาแล้วทำไมถึงคิดกันนะว่ามาเจอหน้านายแล้วพูดอ่ะจะดีสักกว่า อ่าลุงนี้โทรบอกทางโทรศัพท์ก็จบแล้วฉันขอโทษนะคาโลแต่นี่คือทุกสิ่งที่ฉันให้นายได้แล้วฉันต้องกลับบ้านแล้วนายช่วยโทรบอก room service ให้เรียกแท็กซี่หน่อยได้ไหมอันบนก็เออเออโอเคโอเคเดี๋ยวเรียกให้กับอันล่างคือถ้าจะขนาดนั้นก็โทรเรียกเองเลยแล้วกันอ่าไปเรียกให้เรียกให้เรื่องของมึงแล้วกันอ่าก็ได้ก็ได้ก็ได้หมดรักกันนะครับคนมันมองว่าเป็นแค่อาการป่วยนะครับก็ตามนั้นแล้วกันช่วยไม่ได้นะครับ Room service ใช่ไหม ผมอยากจะให้มีรถมารับหน่อย เอาเป็นแท็กซี่ธรรมดาก็พอ โอเว่นจากห้อง หนึ่งศูนย์สี่หก เป็นการ book ชื่อไว้นะครับ จองชื่อไว้เวลาแท็กซี่มาได้เรียกถูกคน ขอบคุณครับ ให้ตายเหอะนะใส่โรเล็กหล่อๆ แต่งทักซิโดเข้มๆนะครับ มีเหล้าดีๆกินกันแล้วก็ถูกเท แต่ก็ตามนั้นนะครับ ในเมื่อเลือกที่จะเป็นชู้กับคนมีครอบครัวแล้วก็ต้องรับให้ได้นะครับ เวลาโดนเท เชี่ย อันบนที่ตอบแบบยื้อจนหมดค่าเลยครับกับอันล่าง แล้วจะยังไงต่อนายจะกลับไปหาพวกเขาด้วยนะ อ่า อันบนแล้วกัน <laughs> ผมเป็นคนที่ตอบ pattern ครับ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมตอบแบบอันเดียวไปตลอดทางเนี่ย มันน่าจะดี เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ แต่ก็ลองดูแล้วกัน มันพอจะมีอะไรที่ทำให้ฉันเปลี่ยนใจนายบ้างไหม คาโล ฉันคิดว่าฉันตัดสินใจดีแล้วนะ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะพูดอะไรกับนายอีก สำหรับฉันกับนายมันคือข้อผิดพลาด และฉันถึงมาที่นี่เพื่อแก้ไขมัน ตอนนี้ฉันแค่อยากจะกลับบ้าน แล้วก็ไปดื่มเหล้าสักเป๊กอ่าใช่ กลับไปถึงบ้านเมาหัวลาน้ำแล้วหวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะแก้ไขได้ กับทำไมถึงทำแบบนี้กับฉันล่ะ นายสนุกเหรอไง อ่ะอันบนแล้วกัน เออใช่สิ กลับไปหัวลาน้ำแล้วก็หวังว่าทุกอย่างมันจะแก้ไขได้ เป็นวิธีการแก้ไขปัญหาดีที่สุดใช่ไหมล่ะสำหรับเรื่องของเราอ่ะวิธีนั้นก็ดีสุดแล้วล่ะ เชี่ยปากคอเลาะร้ายใช่ไหมโอ้พระเจ้าช่วย ฉันทนต่อปากต่อคำกับนายต่อไม่ไหวแล้ว ฉันจะลงไปรอรถข้างล่างแล้วกัน และสำหรับนายนายก็แพ็คกระเป๋ากลับไปทูรินเลยก็ได้นะ แล้วก็หวังว่าเหล่าเพื่อนบ้านของนายพวกชาวเมืองอ่ะจะคิดไม่ออกนะว่านายน่ะเป็นอะไร นี่นายรู้ไหมฉันเบื่อกับการทำตัวของนายเต็มทนแล้ว ทั้งความยโสโอหัง แล้วก็การทำตัวแบบนี้ ฉันเบื่อกับไอ้พวกลิ้นสองแฉกแบบแกแล้ว แกคิดว่าแกใหญ่มาจากไหนวะ ถึงทำตัวแบบนี้ได้ ตอบฉันมาสิ Pezzo di merda แปลว่าไอ้ก้อนขี้นะครับ ต่อย กูว่าแล้ว มันต้องสักหมัดจริงๆ นั่นไงว่าแล้ว มันต้องอ่าชัวร์เลยใช่ ความมืดเข้าครอบงำ ต้องไปทำสัญญากับปีศาจแน่เลยแบบนี้ โอ้ไม่แพทริกไม่พระเจ้า วันพันแมนต่อยทียู่เลย โอ้โทรศัพท์ดัง เยเดซิลักย่ามือ ผมพูดผมจะอัญเชิญปีศาจได้ป่ะในภาษาอะไรวะเนี่ย เกิดบ้าอะไรขึ้น ผมสังเกตเห็นว่าภาพที่ผนังนะครับ ที่แรกเป็นภาพผู้ชายผู้หญิงกอดกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนนี้กลายเป็นคนบีบคออีกคนนะครับจนเลือดออก ทำไมฉันถึงมายืนตรงนี้ได้ล่ะ ฉันกำลังจะไปที่ห้องน้ำนี่นา ฉันต้องไปล้างหน้าสักหน่อย ฉันต้องใจเย็นลงหน่อย แต่มีเสียงกระซิบนะ จุ๊บยิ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 บเต็มหมดเลยแพทริกที่รักของฉันเลือดเต็มหมดเลยเลือดเต็มไปหมด อะไรอาวรณ์หน่อยแล้วกันนะแพทริกที่รักของฉัน ฉันฆ่าเขาฉันฆ่าคนที่ฉันรักที่สุดฉันขอโทษ ฉันรักเธอมากจริงๆ ฉันรักเธอมากๆ ให้อภัยฉันด้วยสำหรับทุกสิ่งล้างหน้าละโอเค แล้วจะยังไงต่อเนี่ย โอ้หน้ากากใช่ไหมเนี่ย envelope ไม่ใช่ครับ คือจดหมายนะครับที่ปิดผนึกเอาไว้ เอ๊เหมือนจะเป็นบัตรเชิญเลย งานเต้นระบำหน้ากากไม่จำเป็นต้องตอบกลับ และนี่คืออะไรอะหน้ากากเหรอ มันเลื้อยๆเหรอ เอ้าทำไมหยิบ อ๋อ และสิ่งต่อมาที่ผมจำได้คือผมมานั่งในรถไฟขบวนนี้ และก็มีเครื่องดื่มอยู่บนมือผม และตอนนี้มันก็รู้สึกเหมือนไม่ใช่เรื่องจริง เหมือนกับผมอยู่ในความฝันที่แปลกประหลาด เหมือนกับว่าผมไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ โอ้พ่อหนุ่มมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เป็นประสบการณ์ที่เลวร้ายมากเลยนะ ฉันเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงสับสนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะตรงนี้เอาขอโทษที่รบกวนนะคะ คือไม่อยากขัดจังหวะ ไม่มีปัญหาครับว่ายังไงคุณผู้หญิง เอ่อ จะว่าอะไรไหมถ้าฉันขอนั่งหน่อย โอ้แน่นอนสิ เอาเลยนั่งเลยนั่งเลย ขอบคุณมากค่ะ เพราะว่าเรายืนขวางเบาะอยู่ อ่า คือฉันมาตามหาสามีของฉันนะคะ และฉันตามหาเขาไม่พบ คือฉันก็คิดว่าฉันน่าจะมาเจอเขาที่นี่ แต่พอถามใครแล้วก็ไม่มีใครเห็นเขาเลย แล้วสามีคุณหน้าตาเป็นยังไงล่ะ คุณผู้หญิงชื่อวินเทอร์บอร์นค่ะ วาเลรี่วินเทอร์บอร์น สามีของฉันชื่อว่าเฮนรี่วินเทอร์บอร์นนามสกุลเท่จัด คิดว่าคุณอาจจะพอรู้จักเขามั้ง จากหน้าหนังสือพิมพ์ แต่ที่นี่คงจะไม่มีใครรู้จักใช่ไหมคะ แต่ฉันมั่นใจมากเลยค่ะ ว่าถ้าเกิดฉันเห็นเขาอยู่แถวเนี้ยฉันต้องจำเขาได้แน่นอน คุณจำได้ไหมว่าครั้งสุดท้ายที่คุณเห็นเขาอะคือเมื่อไหร่ แน่นอนค่ะ มันคือตอน นี่มันน่าอายจังเลยค่ะ แต่ว่าฉันไม่ค่อยมั่นใจเลยอะค่ะ นั่นโอเคไม่เป็นไร เอาเป็นว่างั้นคุณจำอะไรได้บ้างล่ะ มันเป็นวันที่ฝนตก แล้วก็ย้อนไปนะครับ